ร้องเพลงอะไรดีคะ
เพลงเราสิฉลองหน่อย
ร้องคนละท่อนไหม พี่มัง
ไป
ถึงฉันจะโดนเทแต่ยังเทอยู่ใครๆก็ทักถึงจะโดนเทแต่ก็เทอยู่จิดิดิดิจิดิดิแบม
เอ้ยไอ้นั่นใครคนที่มองเราในกระจกของใคร Holy ฉันเองไม่ใช่ใครคนอะไรเทชิปเลยโอ้ยทำไมเมื่อยเมื่อยหลังไม่รู้มันเป็นอะไรอ๋อเพราะฉันไม่ต้องโทษที่ใครแต่ความเท่ เยอะเกิน
ทั้งที่เมื่อวานฉันนั้นเศร้าแทบ
ได้อยู่นะ
all night ถูกคีย์ปะ
ถูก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 
All my buddies ช่วยปลอบฉันไม่เป็นไร Come on เข้ามา party ให้ลืมคนใจร้าย I'll be alright.
เอาล่ะ
พี่มังร้องคนเดียวเลย
ว่า อ้าวโดนเทแล้วไง
คนละอันคนละอัน
อะ
ว่าอ้าวเดโดนเทแล้วไงอะ
ว่า อ้าวโดนเทแล้วไง ก็ ไม่เห็นมันจะเป็นไร
ใครร้อง
พี่มังเลย
ถึงฉันจะโดนเทแต่ยังเทอยู่ใครๆก็ทักถึงเธอไม่รักก็แค่หาใหม่ให้มันดีกว่าที่เคยถึงจะโดนเทแต่ก็เทอยู่ใครๆก็รู้ไม่ไหวแต่ก็เทอยู่โดนเทแต่ก็เทอยู่
โอ้โห เลิกนี่
เรียกได้ว่า
ผมต่อใช่ไหม
เอาเลย
ไปเลย
Love is fucking shit ไม่ก็จะ
เอ้ย
hit แล้วนั้นจะไม่ผิดไปได้แต่
โว้
why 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 เมื่อวานมันทำฉัน love วันนี้มันทำฉัน hurt เธอทำฉันปวดหัว
ได้แต่นึกไปนึกมาวนไปและคิดไปคิดมาวนไปเข้าใจได้ว่า เอ้ย
ใครก็ถามว่าฉันนั้นเจ็บไหมโดนเขาเทเราเจ็บไหมลองมาโดนดูเองจะรู้เลยแต่ฟูมไฟก็ไม่ช่วยอะไรท่องไว้เดี๋ยวก็ผ่านไปพรุ่งนี้มันต้องดีกว่าที่เคย
ว่า
yeah.
ใคร พี่มัง
ว่า อ๋อพี่
ว่า
อ่ะ
มาก็ได้
อ้าวโดนเทแล้วไงเป้า
ว่าอ้าวเดโดนเทแล้วไงอะ what
ว่า อ้าวโดนเทแล้วไงก็ ไม่เห็นมันจะเป็นไร
ไม่
อ่ะอ่ะ อ่ะ
เป่าดิเป่าเป่า
ถึงฉันจะโดนเทแต่ยังเท่อยู่ใครๆก็ทักถึงเธอไม่รักก็แค่หาใหม่ให้มันดีกว่าที่เคยพี่ติ
เทแต่ยังเทอยู่ใครๆก็รู้ไม่ไหวแต่ก็ได้อยู่โดนเทแต่ก็เทอยู่
ไปเต้น
แบม โอ้ย
จบแล้วครับทุกคนขอเสียงตัวปรบมือ
ครับผม
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงโดนเทแต่เท่อยู่คือจากพี่ๆวง bamm นะครับวงนี้เป็นวงที่แบบเฮ้ยคือเราเป็น FC
เท่ ชอบมาก
อืม
เป็นแบบแฟนคลับตัวยงอะครับผมท่านผู้ชม
ชอบมาก
เป็นแฟนคลับตัวโก่งเลยครับ
โอ้
ใช่ เป็นแฟนคลับตัวโตนะครับผม
พอเหอะ